สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องศัลย์ห้องแผลนะคะ พี่กษรินพงงามค่ะ พี่เป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะ ตอนนี้ปฏิบัติงานอยู่ที่ห้องตรวจโรคศัลยกรรมค่ะ คลิปนี้พี่อีฟจะมาให้คำแนะนำในเรื่องของการดูแลแผลเย็บค่ะ ท่านไหนที่มีแผลเย็บนะคะ ต้องการทราบวิธีการดูแลคลิปนี้ พี่อีฟมีคำตอบให้ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ แผลเย็บเนี่ยคุณหมอก็จะ ให้ ทำแผลเนี่ย จนกว่าจะถึงเวลาที่ตัดไหม แต่ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าแผลเนี่ยควรจะตัดไหมเมื่อไหร่ ส่วนใหญ่แล้ว ถ้าเป็นแผลเย็บบริเวณใบหน้า บริเวณใบหน้าเนี่ยเป็นบริเวณที่มี blood supply เยอะก็คือมีการ ไหลเวียนของเลือดเยอะ การหายของแผลก็จะเร็วขึ้น เวลาที่มีแผลเย็บบริเวณใบหน้านะคะ คุณหมอก็จะให้ไว้สักประมาณ ห้า ถึงเจ็ด วัน ถึงจะตัดไหม แต่บางคนถามว่าเฮ้ยถ้าเราไว้นานกว่านี้ได้ไหม ยิ่งเราไว้นานเท่าไหร่แผลมันก็จะยิ่งแห้ง พอแห้งเนี่ยเวลาตัดไหมเนี่ย เออ เส้นของไหมเนี่ยมันก็จะลึกลงไป เวลาเราตัดท่านก็อาจจะรู้สึกเจ็บนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นแผลเย็บบริเวณลำตัวเนี่ย ก็จะใช้เวลาประมาณเจ็ดถึงสิบวันค่ะ ขึ้นอยู่กับบริเวณไหน ถ้าเป็นบริเวณรอยต่อข้อต่อที่ต้องมีการเคลื่อนไหวบ่อยๆ อย่างเช่นบริเวณข้อศอกอย่างนี้นะคะ ที่เราต้องเคลื่อนไหวบ่อยๆ การหายของแผลก็จะยากนิดนึง ส่วนใหญ่แล้วคุณหมอก็อาจจะไว้สักประมาณสิบวันนะคะ วิธีการก็คือคุณหมอก็จะแนะนำให้ท่านเนี่ยทำแผลทุกวันวันละหนึ่งครั้ง สามารถทำที่คลินิกใกล้บ้านหรือว่าอนามัยใกล้บ้านได้ เวลาที่ท่านไปทำแผลนะคะ ท่านก็ให้ถามคุณพยาบาลคุณเจ้าหน้าที่ที่ทำแผลด้วยว่าวันนี้แผลเย็บของท่านเป็นยังไงบ้างดีไหม ถ้าเกิดว่าในบางกรณีเนี่ยที่คุณหมอบอกว่าโอเคนะคะ อาจจะต้องประมาณห้าวันเจ็ดวันค่อยตัดไหม แต่ถ้าเกิดว่าแผลของท่านเนี่ยมีอาการปวดบวมแดงร้อนหรือว่ามีอักเสบมีหนองเนี่ยอาจจะต้องยืดระยะเวลาจนถึงประมาณสักสิบวัน อันนี้มันขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยนะคะ ท่านไหนที่มีปัญหาข้อสงสัยเกี่ยวกับการดูแลแผลการรักษาแผลต่างๆ ก็สามารถทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยพี่จะมาตอบนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวห้องศัลย์ห้องแผลด้วยค่ะ อยากให้พี่อีฟทำคลิปอะไร หรืออยากจะถามคำถามอะไร ก็ทิ้งไว้ใต้คำถามนี้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ